สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivy Ying-Sang นะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะไปดูนะคะหรือไปชมนะคะพี่โทนี่นะคะ หรือว่าพี่แมวของเรานะคะเพราะว่า เอ่อโดน เอฟ ซี นะคะเปลี่ยนชื่อนะคะจากพี่แมวเป็นพี่โทนี่แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะพี่โทนี่ จะปลูกต้นอะไรนะคะ ตามไอวี่ไปชมเลยจ้ะไปเลยจ้ะไปเลย
นะครับการปลูกเราต้องตัดเอาใบ ออกก่อนจะไม่ไปดูดน้ำหมด เรียบร้อยครับ นะครับต้องทุกต้นครับต้องเหลือใบไว้หน่อยนึงให้มันเลี้ยงไว้หน่อย นี่ครับ นี่ก็สวยครับแล้วก็เอาไปลงดินต่อเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปปลูกต้นกล้วยกันต่อนะครับ ไปแล้วเดี๋ยวปลูกต้นกล้วยกันต่อ นะครับการปลูกกล้วยแล้วก็เตรียมพร้อมครับ ดินสำหรับจะปลูกสองผู้ผีต่อหนึ่งหลุม แล้วก็จ้วงหลุมพอประมาณ เดี๋ยวสักครู่นะครับ แล้วจับต้นกล้วยมันเล็งไว้ก่อนนะครับ ว่ามันตรงไหม อืมใช้ได้ โอเคครับ แล้วก็กลบดินเลยครับ จะลำบากนะครับ <laughs> แล้วก็เหยียบต้นโคนให้แน่น อีกสองก็ ทำเป็นภูเขาเป็นโคกเลยครับ จบครับเสร็จสิ้นครับปลูกกล้วยหนึ่งต้น บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ครับปลูกเสกครับผม